สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนตีห้าครึ่งนะครับ วันนี้น้าไก่ก็จะมานี่นะฮะ ใช้เจ้าดิจิมอนนะครับผม ในการตรวจวัดค่าน้ำตาลในเลือดนะครับ อันนี้คุณหมอให้มา ทำการวัด นะครับ เพราะว่าตอนนี้น้าไก่มีอาการเบาหวานนะครับ เมื่อวานน้าไก่ได้งดอาหารตั้งแต่หลัง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ มันจะมี นี่นะ แผ่นสำหรับวัดนะครับ แล้วก็เครื่องวัดนะ เดี๋ยวเราเสียบประกอบกันเข้าไปก่อน ฝั่งไหนก็มาฝั่งนี้แล้วมั้ง นี่พอใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นรูปเป็น หยดน้ำนะฮะ อันนี้ก็หมายถึงว่าเราให้เราหยดเลือดลงไป แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือไอ้นี่ครับ เข็มยิงนิ้วนะฮะ ต้องยิงนิ้วใดนิ้วหนึ่งนะครับ เสียวจริงๆ เดี๋ยวเราล้างกันก่อน เอานิ้วกลางแล้วกันเนี่ย แอลกอฮอล์เช็ดนิ้วกลางนะครับ คุณหมอแนะนำว่าให้ยิงข้างๆนะ ถ้ายิงด้านหน้าเนี่ยเส้นประสาทมันเยอะมันจะเจ็บนะครับ ให้ยิงด้านนี้ นะ นี่นะก่อนยิงก็ถอดหัวมันก่อน มันจะออกเยอะออกน้อยก็ไม่รู้เฮ้ย เสียวว่ะ อยู่ต้องมายิงมือตัวเองเนี่ย ฮู้ เสียวอ่ะโอ้จะให้อยู่จะให้ยิงนิ้วตัวเองแม่งเอ้ย เอาวะ เอาไว้ เฮ้ยเอาก็เอาวะ เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วไม่เจ็บไม่เจ็บ นี่นะ แต่ออกไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ สงสัยไม่ลึกนะ นี่นะมันออกไม่เยอะนะต้องเจาะใหม่อีกรอบนึงน่าจะจ่อๆนะครับ เอาใหม่ คราวนี้เองต้องออกเยอะๆนะ อืม มา มาแล้วครับ หมอบอกว่าทีแรก ให้เช็ดออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่ปนเปื้อนมาชิ้นที่สอง อืมนิดเดียวเอง โอ้ เพื่อนๆ สองร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิกรัมเดซิลิตร โอ้โหน้ำตาล สองร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ นี่นะ ครั้งแรกนะครับ โอเคครับ ขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน ต้องส่งรายงานคุณหมอ